จุดเริ่มต้นของความสำเร็จนะครับ นั่นก็คือความสนใจครับ สวัสดีครับน้องๆนะครับพี่เฟรนออนดีมานด์นะครับหรือว่านายภัทรพลไพศาลพานุมาตรถ้าถามว่าทำไมพี่เฟรนนะครับถึงมาเป็นครูสอนฟิสิกส์และดาราศาสตร์ ก็ต้องย้อนกลับไปนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ทำไมล่ะครับ เป็นปีเกิดพี่เฟรนหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ ปีนั้นนะครับน้องมันเกิดปรากฏการณ์ตัวหนึ่งครับที่เกิดขึ้นในประเทศไทย และมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆครับ ปรากฏการณ์นั้นเรียกว่าปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงครับน้อง และน้องเชื่อไหมครับว่าพี่เฟรนเนี่ยเป็นเด็กคนหนึ่งที่ตื่นเต้นมากๆ พี่เฟรนวิ่งออกไปกลางแจ้งเลยครับ แล้วก็ไปเงยหน้ามองพระอาทิตย์ด้วยตาเปล่าครับ หลายคนบอกว่าสายตาของพี่เฟรนก็ต้องโดนเผาสิ ไม่ใช่ครับ ปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงนั้นเนี่ยทำให้พระอาทิตย์ในวันนั้นเนี่ยมันเกิดการมืดสนิทครับน้อง แล้วตั้งแต่เกิดมาเนี่ยพี่เฟรนรู้สึกว่าพี่เฟรนตื่นเต้นมากๆในวันนั้น เพราะอะไรครับ เพราะไม่มีวันไหนเลยครับที่จะมีความมืดที่ปรากฏขึ้นในตอนกลางวัน แต่วันนั้นปรากฏการณ์สุริยุปราคาทำให้เกิดความมืดในตอนกลางวันได้ นั่นคือจุดเริ่มต้นของความสนใจที่เกิดขึ้นนะครับน้อง และจากความสนใจตรงนั้นพี่เฟรนก็ไปศึกษาเรื่องราวต่างๆ ทางด้านดาราศาสตร์อีกมากมายครับน้อง และเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยยิ่งศึกษาไปก็ยิ่งหลงไหล และยิ่งหลงไหลก็ยิ่งศึกษาครับ มันก็วนเวียนกันไปอยู่แบบนี้ และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือว่าพอเรารู้เรื่องราวมันเยอะ เราก็อยากจะถ่ายทอด และสิ่งที่อยากจะถ่ายทอดก็คือ อยากจะถ่ายทอดให้กับคนที่ไม่รู้ หรือว่าคนที่เขาไม่ได้สนใจเนี่ยให้กลับมาสนใจทางด้านดาราศาสตร์ นั่นครับเป็นเหตุผลครับที่เมื่อพี่เฟรนจบม หก คณะที่พี่เฟรนเลือกเลยกลายมาเป็นคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับคำถามคือว่าทำไมต้องเป็นวิศวกรรมศาสตร์ครับ เพราะพี่เฟรนเชื่อว่าวิศวกรรมศาสตร์จะเป็นคณะที่จะทำให้พี่เฟรนเนี่ยสานฝันตัวเองเนี่ยและเข้าใกล้สิ่งที่พี่เฟรนสนใจได้มากที่สุด และมากกว่าคณะอื่นๆด้วย เพราะอะไรครับ เพราะต้องยอมรับว่าประเทศไทยอาจจะไม่ได้มีคณะที่เกี่ยวกับดาราศาสตร์โดยตรงครับ พี่เฟรนเลยเลือกคณะวิศวกรรมศาสตร์ และคณะนี้ไม่ได้ทำให้พี่เฟรนผิดหวังเลยครับน้อง พี่เฟรนได้ความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับความเป็นวิศวกร ไม่ไม่ว่าจะเป็นตรรกะความคิด การเปิดเทคโนโลยีต่างๆ และทำให้เราเนี่ยได้มีคล้ายๆว่าเขี้ยวเล็บ ได้มีเครื่องมือต่างๆ ที่เราเนี่ยจะเอาไปใช้ในอนาคตได้ หลังจากนั้นนะครับพี่เฟรนก็จบที่คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ และก็ได้ไปศึกษาต่อนะครับที่มหาวิทยาลัยมหิดลในระดับปริญญาโทนะครับในด้านการสอนวิทยาศาสตร์ครับน้อง เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อพี่เฟรนสอนวิทยาศาสตร์เสร็จปุ๊บเอาความรู้ไปบวกกับคณะวิศวะที่ได้ศึกษามา และได้มีโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากๆ มีโอกาสที่จะสานฝันตัวเอง โดยได้กลายมาเป็นครูของ OnDemand นะครับ และวิชาที่พี่เฟรนเลือกที่จะสอนเป็นวิชาแรกเลย ก็แน่นอนครับ นั่นก็คือฟิสิกส์และดาราศาสตร์ เพราะ สอง วิชานี้มันจะทำให้พี่เฟรนเนี่ยได้ทำงานอย่างมีความสุข และพี่เฟรนรู้สึกมีความสุขทุกครั้งนะครับที่ได้สอนวิชาเหล่านี้ได้ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านฟิสิกส์ ดาราศาสตร์ หรือแม้กระทั่งในกระบวนการของวิศวกรรมก็ตาม ให้กับน้องๆทุกคนนะครับ และพี่เฟรนอยากจะฝากให้กับน้องๆครับว่า น้องอยากจะทำอะไร น้องอยากจะไปเป็นอะไรคณะอะไรก็ได้ทั้งสิ้นนะครับ แต่ขอแค่ว่าคณะที่น้องเลือกมหาวิทยาลัยที่น้องเลือก จะทำให้น้องเนี่ยประสบความสำเร็จได้ และความประสบความสำเร็จนี้จะต้องมาพร้อมกับความสุขที่น้องจะได้ทำด้วย